Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอัปเดต Guide ตัวละคร Shinobu คุกกี้ตัวละคร ห้า ดาวในคราบของ สี่ ดาวในเกม Genshin Impact ที่ของครบทีมครบเนี่ย และปั้นไม่ยากด้วย แบกได้ทุกคอนเทนต์ในเกมณขณะนี้ปัจจุบันนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า Shinobu ตอนนี้เป็นตัวละครที่เก่งมากๆ ก็เลยอยากมาทำ Guide ให้กับคนที่อาจจะยังไม่ได้ปั้นเนี่ยได้รู้จักซะหน่อย ความเก่งให้พอๆกับตัว ห้า ดาวบางตัวได้เลยด้วยซ้ำและเป็นตัวละครที่เล่นง่าย ปั้นง่าย เหมาะกับผู้เล่นทุกสายเลยนะครับ ทั้งผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ และสามารถหยิบลงไปใช้ลง abyss เนี่ยได้แทบตลอด เปอร์เซ็นต์การหยิบใช้งานช่วงนี้คือพอๆกับตัวสี่ดาว top tier เช่นเซียงหลิงซิงชิวได้เลยนะฮะ แค่นี้เนี่ยก็การันตีถึงความเก่งของตัวนี้แล้ว และจากประสบการณ์ที่ได้ลองใช้มาเนี่ยตอนนี้ผมก็เป็นแฟนคลับไปแล้วนะครับ กลายเป็นตี้ประจำที่เล่นทั้งการสำรวจการฟาร์ม เพราะสะดวกสุดๆ เวลามีตัวละครในทีมที่ครบเนี่ยก็คือมีธาตุไม้ที่เล่นด้วยกับธาตุน้ำนิดหน่อย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการแชร์แล้วกันนะในคลิปนี้ก็จะแชร์วิธีการปั้น การใช้งานสำหรับคนที่มีตัวนี้อยู่ อาจจะยังไม่ได้ปั้นเต็มที่ เพราะเท่าที่รีวิวดีมาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นทุกไอดีนะที่ปั้น Shinobu ได้แบบเต็มเต็มฟูๆนะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราก็ได้สรุปแบบเข้าใจง่ายๆมาให้แล้วนะครับผมไปดูกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้นะครับทุกคน และฝากผู้สนับสนุนใจดีของช่องเราเอาไว้ด้วยสักครู่เดียวนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมเกม Genshin Impact ราคาถูกไวปลอดภัย เติมได้ที่เว็บและ LINE Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ มาเริ่มกันที่รายละเอียดของสกิลต่างๆก่อนดีกว่า เริ่มที่สกิลธาตุก่อนก็คือ Sanctifying Ring เป็นสกิลหลักของ Shinobu เลยก็ว่าได้นะ ผมเล่นเนี่ยก็คือกดแค่สกิลนี้แหละ เวลากดใช้ใน Shinobu จะเรียกสายฟ้าออกมาเป็นวงรอบตัว โดยแลกเปลี่ยนกับพลังชีวิตจำนวนหนึ่ง คือตอนกดใช้เนี่ยเลือดจะหายไป และหลังจากนั้นทุกๆ หนึ่งจุดห้า วิเนี่ยจะมีการแปะไฟฟ้าใส่ศัตรูโดยรอบ ทำ damage นิดหน่อย และ heal ตัวละครที่อยู่ในสนามในขณะนั้นตาม เอช พี ของ Shinobu ซึ่งอันนี้แหละคือหัวใจหลักในการเล่นเลย คือแปะไฟฟ้าได้ค่อนข้างถี่มาก ถ้าเล่นกับทีมธาตุไม้เนี่ยสกิลนี้แหละก็จะใช้ในการจุดมะเฟืองเป็น Hyperbloom นะ แล้วก็สามารถใช้ในการยืนสู้กับมอนโดยไม่ต้องหลบได้ เพราะว่า heal ของ Shinobu เนี่ยแรงใช้ได้ ยืนงัดกับมอนได้เลย เวลาเล่นจริงเนี่ยก็ต้องเอาตัวไปถูมอนอยู่แล้วด้วยเพื่อให้สกิลท่ามันสามารถแปะไฟฟ้าได้นะฮะ ข้อควรระวังในการใช้สกิลนี้ก็มีนิดหน่อยก็คือ หนึ่ง มันลดเลือดตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเลือดเราไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนี่ย แล้วพอกดสกิลนี้ปุ๊บเลือดเหลือหนึ่งนี่มีสิทธิ์ตายได้เลยนะ เพราะฉะนั้นก็ดูเลือด Shinobu ด้วยเวลาใช้สกิลนี้ต้องกะจังหวะใช้นิดนึง และอย่างหนึ่งคือ Shinobu เนี่ยมัน heal ตัวเดียวไม่ได้ heal ทุกตัว เพราะฉะนั้นเวลาเจอมอนที่มันลดเลือดทั้งทีมได้อะหมายถึงลดเลือดตัวที่อยู่ข้างหลังได้เนี่ย ก็จะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะฮะ ส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยเกียวอีนาโดคามิคาริยามะไรโอ้โห ชื่อหรูหรามาเฮามาก ก็คือเอาง่ายๆเมื่อกดใช้ Shinobu จะทำการปักดาบไปที่พื้นแล้วมีเอฟเฟกต์ไฟฟ้าลงมานะ สร้างความเสียหายกับศัตรูในพื้นที่อย่างต่อเนื่องตาม เอช พี โดยที่สกิลนี้เนี่ยถ้าเกิดเลือดเราน้อยๆเนี่ยกว่าครึ่งหลอดจะอยู่นานขึ้น แต่จริงตอนเล่นจริงเนี่ยก็ไม่ได้ใช้หรอกนะ เพราะใช้แค่สกิลธาตุก็สามารถได้แปะธาตุอย่างเพียงพอ แล้วก็ใช้ทำให้ตายเนี่ยบางทีก็เป็นการเสียเวลาซะเปล่านะฮะ และเรื่อง Passive Skill ก็ไม่ได้มีอะไรมากไปมากกว่าการทำให้ชิโนบุนั้นฮิวแรงขึ้นนะอะไรก็คือฮิวแรงขึ้น ตอนที่เลือดของชิโนบุน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเลือดชิโนบุเองเนี่ยมักจะน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วโดยการที่เราเสียเลือดจากการกดสกิลธาตุนั่นเองนะ แล้วก็สองคือยิ่งความชำนาญธาตุเรามากขึ้นไอ้สกิลธาตุของเราก็จะยิ่งฮิวแรงขึ้นด้วย นี่แหละซึ่งเอื้อให้การปั้นชิโนบุนั้นง่ายมากเพราะเราสามารถปั้นชำนาญธาตุได้แบบเพียวๆเลยนะ มาดูกลุ่มดาวนี้ว่ากลุ่มดาวไหนมีประโยชน์บ้างเพราะชิโนบุเป็นตัวสี่ดาวนะก็มีสิทธิ์ได้กลุ่มดาวกันหลายอย่างนะ ซี หนึ่ง เนี่ยเฉยๆก็คือทำให้ทำให้ตายวงใหญ่ขึ้นถ้าไม่ตายเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะก็ข้ามไปได้เลยแต่ทีเนี้ย ซี สอง เนี่ยคือของดีเพราะ ซี สอง ทำให้สกิลธาตุนานขึ้นสามวิอย่างที่พูดมาเนี่ยสกิลธาตุเป็นสกิลหลักสุดๆในการเล่นชิโนบุคือเราต้องการแปะไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องและมีฮิลด้วย ก่อนมี ซี สอง เนี่ยมันจะอยู่สิบสองวิแต่ cooldown สิบห้าวิทีเนี้ย ถ้าเกิดเราไม่มี ซี สอง อันนี้เนี่ยมันจะมีช่วง downtime ก็คือช่วงที่สกิลเนี้ยไม่ใช้ไม่ได้อะอยู่สามวิทำให้มันไม่ค่อยลื่นไหลแล้วก็ช่วงนั้นอะถ้าเล่นตี้ Hyperbloom damage หายไปเลยแต่ทีเนี้ยพอมี ซี สอง มันจะมากลบจุดอ่อนตัวนี้ไปทำให้พอสกิลธาตุหมดปุ๊บสลับมากดต่อเนื่องได้เลยนะ อันเนี้ยดีมากเป็นกลุ่มดาวจุดคุ้มมากๆเลยของชิโนบุนะฮะ ซี สาม ก็โอเคตรงที่ว่ามันเพิ่มเลเวลสกิลธาตุเนอะทำให้เราฮิวได้แรงขึ้นแต่ก็ไม่ได้แบบเวอร์วังอะไรมากมายทีนี้ ซี สี่ เนี่ยก็คือของดีอันหนึ่งก็คือเมื่อตัวละครที่อยู่ภายใต้สถานะของสกิล E ของเราเนี่ย ใช้การโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตีหรือโจมตีลงจากอากาศใส่ศัตรูจะมี Thunder Glass Mark เนี่ยหล่นมาตำแหน่งของศัตรูมีความเสียหายไฟฟ้าวงกว้างขึ้นเป็น เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ของเรา ซึ่งอันนี้เนี่ยโอเคมันอาจจะไม่ได้แรงอะไรมากมายหรอกแต่มันเป็นการแปะไฟฟ้าอีกหนึ่งแหล่งนะจากการโจมตีธรรมดาของตัวละครที่อยู่บนสนาม ทำให้ตี้ต่างๆที่เน้นการแปะไฟฟ้าเนี่ยสามารถมีหนึ่งช่องทางในการแปะได้ถี่ขึ้นหนึ่งครั้งทุกๆห้าวินั่นเองก็ไม่ได้ถึงกับโอ้โหหวือหวามากแต่อันเนี้ยดีแน่นอนนะฮะ ไปต่อที่ ซี ห้า ก็คือเฉยๆมากสกิลทำให้ได้เวลเยอะขึ้นไม่มีอะไรเลยและสุดท้าย ซี หก เนี่ยก็มีความกิมมิคเฉพาะตัวนี้หน่อยเอาง่ายเหมือนชุบชีวิตตัวเองได้ครั้งหนึ่งนั่นเองนะฮะโดยเอฟเฟกต์นี้เนี่ยเกิดขึ้นอัตโนมัติเมื่อพลังชีวิตของชิโนบุเหลือหนึ่งทุกๆหนึ่งนาที แล้วก็เมื่อพลังชีวิตของชิโนบุต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มความชำนาญธาตุของตัวเองขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยเป็นเวลา สิบห้า วินาทีด้วยทุกๆ หกสิบ วินาทีนะเอาง่ายคือเอาไปกันตายนะก็เป็น ซี หก ที่โอเคแต่ถามว่ามีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะเราก็เล่นให้อย่าตายแค่นั้นเองนะ <laughs> ถ้ามีก็อ่ะการพลาดได้หนึ่งที เพราะฉะนั้นกลุ่มดาวที่แนะนำจริงๆสำหรับชิโนบุที่ควรมีเลยและถ้ามีเท่านี้เนี่ยแนะนำให้ปั้นอย่างยิ่งก็คืออย่างน้อย ซี สอง ไปจนถึง ซี สี่ นั่นเองนะฮะแต่เอาจริงแค่ ซี ศูนย์ ก็เล่นได้แล้วนะ ทีเนี้ยมาพูดถึงวิธีปั้นกับ artifact กัน status หลักในการปั้นชิโนบุก็คือค่า อี เอ็ม หรือ Elemental Mastery นั่นเองเพราะว่ามันทำให้ damage แรงมากตอนทำปฏิกิริยาและ heal แรงขึ้นด้วยอันเนี้ยเยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ได้เลยง่ายมากๆนะส่วนเลเวลเนี่ยก็คือเป็นตัวที่แนะนำให้อัพ เก้าสิบ ไปเลยเพราะว่าเป็นตัวที่เขาเรียกอะไร trigger คือทำให้เกิดปฏิกิริยานะเพราะฉะนั้นยิ่งเวลเยอะ damage จากปฏิกิริยานั้นก็ยิ่งแรงขึ้นเซต artifact เนี่ยเราก็จะใช้เซตที่บวก อี เอ็ม เป็นหลักเซตแรกก็คือ หนึ่ง Flower of Paradise Lost เซตนี้เนี่ยจะเทพที่สุดเพราะว่ามันบวก อี เอ็ม ด้วย สอง ชิ้นและ สี่ ชิ้นเนี่ยมันทำมาเพื่อ Hyperbloom โดยเฉพาะเลยนะมันทำให้ปฏิกิริยางอกเงย Hyperbloom เนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง Shinobu เนี่ยจะเล่นกับทีมที่เล่นปฏิกิริยานี้ไปหลายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น artifact นี้เป็น artifact ประจำตัว Shinobu เลยก็ว่าได้นะ ทีนี้ถ้าเกิดไม่มีไอ้ Flower of Paradise Lost สี่ชิ้นเนี่ยใส่อะไรได้อีก ก็คือใส่ได้หลายอย่างมากๆ คือ สอง คือ Guided Dream นั่นเอง ที่ใส่สองชิ้นเนี่ยบวก อี เอ็ม อีก แปดสิบ หน่วย ใส่ สี่ ชิ้นเนี่ยก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุก็สามารถ buff ตัวเองได้ แล้วก็ buff ชำนาญธาตุเพื่อนในทีมได้ด้วย เพราะฉะนั้น Guided Dream เนี่ยก็สามารถใส่เป็นยำรวมมิตรคู่กับ Flower of Paradise Lost เป็นบวก อี เอ็ม แปดสิบ สอง เซตได้เลยนะครับ รวมถึงอีกเซตนึงด้วยนะ คือไอ้ Wanderer Trope สีฟ้าๆอันนั้นก็บวก อี เอ็ม เหมือนกัน Shinobu เนี่ย ถ้าส่วนตัวเนี่ยผมก็แนะนำหนึ่งคือเซตเป็นไอ้ Flower of Paradise Lost เนี่ยสี่ชิ้น แต่ถ้าหาไม่ได้ซึ่งเอาบอกตรงมันหาไม่ง่ายนะเซต อี เอ็ม สี่ชิ้นเนี่ยหาไม่ง่ายเลย ออฟ อี เอ็ม เนี่ยเป็นออฟหลักที่ drop ยากที่สุดของ Artifact นะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจถ้าเกิดฟาร์มให้ใครที่เป็น อี เอ็ม มานานมากแล้วมันยังไม่มีนะ เราใส่เซต อี เอ็ม ยำได้ก็คือเราหาไอ้เนี่ย Flower Paradise Lost สองชิ้น Guided Dream สองชิ้น Wanderer Trope สองชิ้น หาออฟหลัก อี เอ็ม ให้ได้ ซึ่งมันจะหาง่ายขึ้นเพราะมันมีหลายเซตไง ทีเนี้ยก็ใส่เป็น สอง สองก็เราก็จะได้ อี เอ็ม ค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะ ไปต่อที่อาวุธ อาวุธเนี่ยก็บอกเลยว่าหาง่ายมากเช่นกัน คือใส่อาวุธดาบเล็กสี่ดาวอะไรก็ได้ ที่บวก Elemental Mastery นะฮะ ไล่แต่อาวุธสี่ดาวเช่น The Alley Flash ที่หาได้จากการสุ่มกาชา Cephos Moonlight ที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็หาได้จากการสุ่มกาชาเช่นกันนะ แล้วก็จะมีดาบร่มปีศาจไอ้โทคาโบชิกุเระที่แจกในอีเวนต์มานานมาแล้ว อันเนี้ยก็เป็นดาบที่แจก อี เอ็ม ได้ แล้วก็อาวุธสายฟรีก็มีเหมือนกันที่สามารถ craft ได้ด้วย คือ Iron Sting นะอันนี้มีตั้งแต่เกมเปิดเลย ก็คือของดีเช่นกัน อาวุธห้าดาวบางชิ้น เช่น Freedom Sworn ก็ใส่ได้นะ เพราะว่ามันได้ อี เอ็ม เพิ่มเติมนั่นเอง คือโอ้โห เอาจริงตัวมันทำของง่ายมากนะ แค่นี้แหละนะ อะไรก็ได้ใส่ อี เอ็ม อ่ะ ยัดเข้าไป ส่วนการจัดทีมนั้นก็ไม่ได้ยากมากเช่นกัน อาจจะมีตัวละครที่จำเป็นอยู่ไม่กี่ตัวนะ ก็คือหลักการเบื้องต้นก็คือ ขอให้มีตัวธาตุไม้กับธาตุน้ำในทีม แค่นั้นเลย และถ้าไฟฟ้าเนี่ยถ้าเป็นไปได้ ก็คือให้มี Shinobu แค่ตัวเดียว เพราะอะไร เพราะเราต้องการเล่นตี้ Hyperbloom กับ Shinobu คือเราเอาธาตุไม้และธาตุน้ำเนี่ยมาทำปฏิกิริยากันให้เกิดเมล็ดพันธุ์ขึ้นมา ทีเนี้ยคนที่ trigger ธาตุไฟฟ้าใส่เมล็ดพันธุ์น่ะจะเป็นคนกำหนด damage ของ Hyperbloom ที่เกิดขึ้น โดยค่า อี เอ็ม ของคนนั้น เพราะฉะนั้นเราอยากให้ Shinobu เป็นตัวไฟฟ้าตัวหนึ่งในทีม เพื่อ อี เอ็ม ที่เราปั้นมาฟูๆเนี่ย มันจะทำให้ damage ตอนเมล็ดพันธุ์พุ่งใส่มอนแรงมากๆนะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเล่นเป็น Shinobu หนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นธาตุไม้สองตัวธาตุน้ำหนึ่งตัว หรือธาตุไม้หนึ่งตัวธาตุน้ำสองตัว อันนี้ได้หมดไม่ไม่ติด แต่ว่าถ้ามีธาตุไม้สองตัวเนี่ยมันจะจะได้สั่นพ้องทำให้ได้ อี เอ็ม เพิ่มด้วยมันอาจจะแรงขึ้นได้อีกนะธาตุไม้เช่นคอนเล่เหยาเหยาและในทางธาตุไม้ หรือเทพไม้ที่สุดก็คือนาฮิดะนั่นเอง แล้วก็ธาตุน้ำเนี่ยก็ตัวไหนก็ได้ที่แปะน้ำได้ทีๆหน่อย อย่างเช่นตัวสีดาวคือซิงชิว เยหลัน เป็นตัวฟูรินะอย่างเงี้ยก็โหดมากๆนะฮะ ทีมที่เป็น meta มากๆของชิโนบุเนี่ยที่เป็นตัวอย่างในคลิปนี้แล้วกันเนาะก็จะมีอยู่สองทีมด้วยกันที่ใช้ได้ทุกคอนเทนต์เลย หนึ่งก็คือเป็นทีมที่ประกอบไปด้วยพี่แต้มนาฮิดะแล้วก็ตัวแปะน้ำเย่หลานหรือซิงชิวและชิโนบุนั่นเองนะทีมนี้เนี่ยมีคนหยิบไปใช้ลง abyss ล่าสุดเป็นอันดับที่สามการันตีว่าโหดจริงคือ damage รัวแรงจบมอนได้ไวแต่ว่าด้วยความที่มีพี่แต้มไงพี่แต้มมันก็จะเป็นคนยืนสนามเป็นหลักแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็ซัด skill ไปก็จะต้องใช้ความสามารถในการเล่นพี่แต้มนิดนึงแค่นี้นะถ้าเล่นพี่อาไหแถมเป็นเนี่ยทีมนี้แรงสุดๆอีกทีมนึงสำหรับคนที่อ่ะอาจจะขี้เกียจเล่นพี่แต้มอ่ะเป็นทีม เอ เอฟ เค กว่าสามารถเล่นทีมที่มีนาฮิดะชิโนบุแล้วก็เปลี่ยนพี่แต้มออกใส่สองน้ำแทนคือใส่เย่หลานกับซิงชิวคู่กันไปเลยทีมเนี้ยบ้าบอมากคือมอนตัวไหนเจอได้หมดเล่นง่ายมากด้วยคือให้นาฮิดะแปะไม้เสร็จก็กด skill ให้หมดนะเย่หลานซิงชิวแล้วก็เอาชิโนบุมาเปิด E ชิโนบุ E หมดปุ๊บก็กดอะไรหมดก็เปิดใหม่อ่ะแค่นี้เลยคือกด skill เสร็จเอาใครมายืนตีก็ได้นะเอาชิโนบุมายืนตียังได้เลย ไม่ต้องท่อง rotation อะไรเลยนะเป็นทีมที่เหมาะกับผู้เล่นสายถอดสมองสุดๆสำหรับทีมนี้ใครมีเนี่ยก็ลองมาเล่นได้นะของเขาดีจริงๆนะแล้วมันทุกอย่างมันโอ้โหมันปี๊ดปาร์ตน้ำก็แรงไม้ก็แรง Hyperbloom ก็แรงอย่างเงี้ย ซึ่งทีมโปรดของ lakoi มากๆตอนนี้คือนาฮิดะอาไฮแถมฟูรินะแล้วก็ชิโนบุนั่นเองนะโอ้โหชอบมากๆรู้สึกแรงเหลือเกินนะเดี๋ยวจะลองเอาเย่หลานมาแทนฟูรินะดูแต่ก็ชอบฟูรินะเพราะว่าอีฟูรินะแรงดีแล้วก็ขี้เกียจรอทำให้ตายเย่หลานมานะฮะทีมแนะนำก็ประมาณนี้แล้วก็ทีมนอกเหนือจากนี้ถามว่ามีไหมมีอีกนะอันนี้เอาทีมเป็น meta สุดๆมาแนะนำให้แต่ที่บอกคือสามารถเอาตัวธาตุไม้ธาตุน้ำเนี่ยตัวไหนก็ได้มาแทนเข้าไปเลยนะหรือบางทีเนี่ยการแปะไฟฟ้าต่อเนื่องเนี่ยเอาไปเล่นกับบางทีมอื่นด้วยเช่นทีมกายภาพกับยูล่าอ่าก็สามารถเอาชิโนบุไปแปะไฟฟ้าช่วยยูล่ากับน้ำแข็งอ่ะเพื่อทำ superconduct ได้แต่ว่าแค่ทีมนี้ห่วยแตกเพราะว่าสายกายภาพในเกมตัวนี้มันห่วยก็เลยเล่นได้แค่กับธาตุไม้นั่นเองเอาจริงถ้าเดี๋ยวถ้ากายภาพเก่งขึ้นเนี่ยเดี๋ยวชิโนบุอาจจะมีหุ้นขึ้นด้วยนะเพราะเอาไปเล่นกับตัวกายภาพได้ด้วย ก็ประมาณนี้เลยสำหรับการอัปเดต Guide ตัวละครชิโนบุคุกกี้ตัวละครห้าดาวในคาบของสี่ดาวนะใครมีเนี่ยแนะนำอย่างยิ่งให้ปั้นมาเลยตาม Guide สั้นๆนี้ได้เลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันและอยากเห็น Guide แบบนี้ของตัวไหนอีกเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับในเกมของเครือ HoYoverse นะครับผมวันนี้ลาก่อนก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะอยากดู topic ไหนอีกจาก Lakoi Play ก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันนะครับวันนี้ลาก่อนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย